สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน นี่คือกระทะเพลาลอยนะครับ ขอบ สิบห้า กว้าง เจ็ด นิ้วครึ่งครับ อู่ปริชาติเพลาลอยของเราก็มีกระทะเตรียมรองรับ ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจกระทะเพลาลอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อตเพลาลอย L หัวสั้น หรือว่าน็อตเพลาลอย L หัวยาวน็อตใหญ่ กระทะแบบไหนถ้าอยากได้สั่งได้นะครับ คู่นี้เป็นขอบ สิบห้า นะครับ คู่นี้เป็นขอบ สิบสี่ กว้าง เจ็ด นิ้วครึ่งครับ เป็นกระทะเพลาลอย L นะฮะ อู่ปริชาติเพลาลอยของเราก็มีกระทะเอาไว้จำหน่ายให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ เตรียมรองรับ ให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการของเรานะฮะ อยากได้กระทะแบบไหน ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ กระทะเพลาลอย มีความแข็งแรงทนทานนะครับ รับประกัน หก เดือนนะครับ สวยงามครับ เป็นกระทะเหล็กกระทะกลึงนะครับ สวยครับ ที่นี่อู่ปริชาติเพลาลอยครับ